ทุกคนเชิญโฮสเทลฮะ เป็นคาเฟ่ and โฮสเทลเป็นกาแฟอยู่ข้างล่างด้วย ห้องมีความเป็นส่วนตัวเลิศมากนี่ค่ะ เลิศมาก นี่นะครับเราเดินออกมา นี่ฮะคูเมืองเห็นไหมวัด ควรค่าม้าอยู่ตรงหน้าเลยเห็นไหมครับจะเป็นวนเป็นวงกลมไปถึงท่าแพสวนดอกแล้วก็มาที่นี่ช้างเผือกทุกคน เราเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นตลาดช้างเผือกเลี้ยวขวาก็จะเป็นวัดโมลีโลกยารามนะถ้าทำไม่ผิดเราตามมานะถ้าเกิดเราดูจากตรงดาดฟ้าเราก็จะเห็น วิววัดโมลีโลกยารามทุกคน นี่ฮะตรงนี้เอง ก็จะเห็นดอยสุเทพด้วย ว้ายทุกคนมีวัดราชมนเทียนด้วยอ่ะตรงข้ามกับวัดโมลีโลกยารามนี่เอง โอ้ยวัดราชมนเทียนสวย มีพระเจ้าหลวงทันใจด้วยนะทุกคนแล้วก็ใกล้กับวัดควรค่าม้านะครับ พระนางเจ้าจีระประภา เป็นลานนาสควีนทุกคน ไม่ไกลจากวัดโลกโมลีนะครับเชิญโฮสเทลเดินมาได้เลยทุกคน นี่ครับพระนางเจ้าจีระประภาเทวี เดินออกมาแป๊บเดียวเองนะฮะจากเชิญโฮสเทลตรงข้ามกับวัดคู่ควรม้าทุกคน สวยไหม วัดโลกโมลีทุกคนเขายังไม่เปิดไฟนะกลางคืนจะเปิดไฟช่วงนี้จะสวยเอ้ยที่ท่าแพก็สวยนะทุกคนก็เปิดไฟประดับต้นมงดอกไม้ตรงไหนมีงานดอกไม้บุพชาตินะช่วงนี้ ต้องถามเขา แต่วันนี้อาจจะไปวัดอุปคุตนะฮะทุกคน ห้ามขายลอตเตอรี่ขายของภายในวัด อ๋อเหรอ แล้วทำไมวัดอุปคุตเขาขายกันได้อะทุกคน วัดอุปคุตนะฮะคุณยายก็ขึ้นไปขายบนโบสถ์บนศาลาเลยนะ ว้ายอันนี้สวยจังเลยนะครับทุกคนจ๋าชอบมากเลยดูสง่างามมาก สวยงามสง่างามทุกคนครับเลิศนะชอบจังเลยชอบต้นเยอเบีย สง่างามมากเลยอ่ะ เนี่ยดอกสวยมาก ดินงามเนาะ นี่ฮะออกทางนี้ก็ได้เป็นคาเฟ่นี่ฮะก็จะมีดอกอุ้ยมีสีเหลืองด้วยนี่ ที่สวยที่นี่เป็นตรงล้านนา อ๋อนี่เม็ดเอาไปปลูกได้ทุกคนนี่สีชมพู อุ้ยเม็ดเอาไปปลูกทุกคนนี่ มีดาวกระจายด้วยทุกคน ถ้าเกิดเราอยู่ที่โฮสเทลเชิญโฮสเทลเราก็จะเห็น ชอบดอกเยอบีร่ามาก เพราะว่ามันเวลามันเนี่ยฮะมันตั้งตระหง่านดองแดงดองแดงสวย เดี๋ยวเราจะเก็บเม็ดไปปลูกมันนั้นมันจะร่วงบิน ชอบสีเหลืองเป็นที่สุดทุกคนเนี่ยเยอบีร่า นี่คือวัดโลกโมลีนะครับทุกคนที่อยู่ใกล้กับเชิญโฮสเทลซึ่งทุกคนต้องมาพักที่นี่บ้างนะฮะ บอกให้โลกรู้ว่าเป็นโฮสเทลที่น่านอน คือจะมีห้องรวมฮะสำหรับคนที่ไม่ต้องการที่จะไปพักแบบโดดเดี่ยว อยากจะอยู่กับเพื่อนๆ อุ้ยนี่สวยทุกคน นะฮะอุ้ยนี่พันธุ์อะไรสวยจังเลยทุกคน เดี๋ยวเราลง TikTok ดีกว่า ให้โลกรู้ว่าแถววัด โลกโมลีใกล้ๆกับเชิญโฮสเทลที่ตลาดช้างเผือกเนี่ยอ๋อนี่ไง วัดโลกโมลี นะฮะ The temple was built in 1527 by the king เมืองเกตเกล้าอ๋อเมื่อกี้มีอนุสาวรีย์ท่านตรงใกล้ๆกับพระนางเจ้า จิรประภา อ๋อ ท่านเป็นคนสร้างเหรอครับ พระเมืองเกตเกล้าเป็นคนสร้างวัดนี้ทุกคน นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือบรรจุพระอัฐิของท่านที่นี่ด้วย พระเมืองเกตเกล้านะครับ ทุกคนเป็นคนสร้าง เจดีย์เป็นทรงปราสาทยอดระฆังทุกคน ประติมากรรมรูปปั้นเทวดาที่ประดับในมุมเรือนธาตุและพญานาคห้าเศียรที่กรอบซุ้มจรนำจรนำก็คล้ายจระเข้ไหมพญานาคห้าเศียรตรงไหนเราไปหากันไหม ไปหาพญานาคห้าเศียรกันทุกคน ก้านกิ่งสวยงามดอกไม้นะฮะโอ้ต้องเพ่งพินิจตามเนี่ยค่ะข้างบนทุกคน นะฮะพญานาคห้าเศียรอยู่ตรงไหนเดี๋ยวไปหากันทุกคน มันจะเต็มไหมนะเมม นะฮะเชิญโฮสเทลอยู่ใกล้ๆวัดโลกโมลีทุกคนมาดูได้สดับดู นะฮะ